รีวิวฟ้าครามจรดน่านน้ำบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นนิยายใน read อะไรที่ทุกคนจะต้องชอบค่ะ เพราะว่ามันเป็นแนว setting แบบแฟนตาซีไทยแล้วก็มีความป่าหิมพานต์หิมใจทุกคน เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราอ่านเรื่องแนวนี้แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะสำหรับเราเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแนวสูงนิยมนะแต่มันก็ไม่ได้สูงนิยมขนาดนั้นเว้ย มันมีความสัมพันธ์ของตัวละครที่ค่อนข้างจะซับซ้อน ซึ่งอ่านแล้วสนุกมาก รู้สึกแบบมันแซบมันถึงพริกถึงขิงมันเลิศนะไอ้หนุ่มคนนี้นะคะ และจุดเริ่มต้นของเรานะคะ ก็เริ่มต้นที่นายเอกของเราเลยค่ะ นายเอกของเรานะคะ มีชื่อว่าน่านน้ำค่ะ เป็นหนุ่มวัยหมดไฟนะคะ อายุ สามสิบ ปี ก็คือทำงานจนหมดไฟแล้วอะจนแบบรู้สึกเบื่อกับชีวิตมากๆแล้ว ก็ลาออกแล้วก็มานอนอยู่บ้านเฉยๆเลย แต่ว่ามันก็ต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ถูกไหมสุดท้ายเนี่ยน่านน้ำก็ต้องออกไปหางานทำอยู่ดี ซึ่งในวันที่เขาออกไปหางานทำนะคะ ก็คือวันที่เขาต้องตุยค่ะ เพราะว่าเขาอะโดนลูกหลงจากเด็กช่างที่มันตีกันเว้ย แต่ในความโชคร้ายอะมันก็ยังมีความโชคดีอยู่นะ เพราะว่าน่านน้ำเนี่ยได้มาเกิดเป็นครุฑค่ะ ถึงแม้ว่าตอนเกิดเนี่ยเขาจะเกิดแบบจากไข่อะค่ะ คือมันจะแตกต่างกันนะ คนที่เกิดจากไข่ คนที่เกิดจากแบบครรภ์มารดา คนเป็นครุฑเนี่ยถ้าเกิดจากครรภ์มารดาก็คือมีบุญสูง แต่น่านน้ำคือเป็นไอ้ลูกกระจอกนะคะ เกิดในเรือนของหมอเรืองเดชค่ะ ใช่ค่ะ หมอเรืองเดชเนี่ยคือพ่อของน่านน้ำแบบเป็นพ่อแท้ๆเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นพ่อภาษาอะไรนะทุกคน คือนางเนี่ยไม่เคยแสดงความรักกับลูกชายของนางเลย น้องน่านน้ำเนี่ยคืออยู่กับพ่อสามสิบปีนี่ก็คือแบบรู้สึกแย่นะ รู้สึกแบบทำไมพ่อไม่รักข้าเลย ทำดีขนาดไหนพ่อก็ไม่เห็นจะสนใจข้าเลย แต่ในขณะที่รู้สึกแย่กับพ่อนะ มันก็มีไอ้หนุ่มคนหนึ่งเว้ย ไอ้หนุ่มคนนี้แหละที่มาทำให้น้องน่านน้ำเนี่ยรู้สึกดี ซึ่งหนุ่มคนนี้นะคะ มีชื่อว่าฟ้าครามค่ะ เป็นครุฑซึ่งเป็นรัชทายาทของเผ่าครุฑด้วยนะ คนคนนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเห็นน้องน่านน้ำครั้งแรกเนี่ยก็ตกหลุมรักเลย คือชอบอะไรรู้ปะชอบเท้าเขา คือเท้าเขาสวยได้รูปชอบ เออ ที่สำคัญก็คือเมื่อนางชอบแล้วนางทำยังไง นางโพธนาเลยจ้า หลวงของฉันจ้า น่านน้ำหลวงของฉันจ้า ถามเขาหรือยังว่าเขาอยากเป็นหลวงของแกก่อนหรือเปล่าเอ่ย จริงๆเราก็ชอบคู่หลักนะ แต่คู่รองมันแซบไว้แก แกต้องได้อ่าน พ่อของน้องน่านน้ำคือเลิศมาก พ่อของน้องน่านน้ำนางคือแซบนางคือเด็ดดวง นางคือที่หนึ่ง นางคือแบบสุดยอด คิดดูแล้วกันว่าทุกคนอะทุกคนที่ยกเว้นพระเอกอะอยากจะแบบเป็นพ่อเลี้ยงให้น้องน่านน้ำเพราะว่าอยากได้พ่อของน้องน่านน้ำเป็นเมียอีกทีนึง มันเลิศนะแก ฉันชอบตัวละครนี้มาก นางมีความแบบนางเก่ง นางเลิศ นางไม่แคร์ใคร นางผู้ชายรุมล้อม ฉันชอบ เอาจริง energy นี้ดีมากนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยมันก็มีเบื้องลึกเบื้องหลัง มันซับซ้อน แล้วด้วยความที่มันซับซ้อนเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้เรื่องนี้นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ที่ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ คือ setting ของเขาอ่ะมันอลังการมากทุกคน คือมันไม่ได้มีแค่เผ่าครุฑในหิมพานต์นะทุกคน มันก็มีเผ่าอื่นๆด้วย แล้วเผ่าอื่นๆอ่ะมันก็จะมีลักษณะอัตลักษณ์พิเศษ ซึ่งเขาก็จะ co กันเว้ย หลายๆเผ่าเนี้ยเขาก็จะมีความแบบ คนนั้นก็อยากได้พ่อเรืองเดช คนนี้ก็อยากได้พ่อน่านน้ำ อยากได้พ่อคนนั้น อยากได้พ่อคนนี้ คือนางกระเฮี้ยนกระหือรือกับครอบครัวนี้มาก ก็ต้องมาเอาใจช่วยกันนะว่าน้องน่านน้ำเนี่ยจะไปตกเป็นของท่านชายฟ้าครามหรือเปล่า หรือว่าจะไปตกเป็นของคนอื่นซะแล้ว เพราะว่าคนอื่นก็อยากได้เหมือนกัน แล้วหมอเรืองเดชที่เป็นพ่อของน้องน่านน้ำเนี่ย คือสุดท้ายแล้วเขาจะไปลงเอยกับใคร หรือว่าเขาจะไม่ลงเอยกับใครเลย หรือเขามีเหตุผลอะไรที่จะไม่รักน้องน่านน้ำอันนี้ต้องไปติดตามนะคะ รับรองค่ะไม่ผิดหวังเป็นอะไรที่สนุกมาก สามสิบหก ตอนนะทุกคนอ่านได้แบบเพลินๆเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มี E-book ขายแล้วด้วยนะ ถ้าอยากสนับสนุนนักเขียนนะคะ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ในแมปเลย และถ้าใครชอบอ่านใน Read อะไร ตอนนี้เขาก็ติดเหรียญแล้วด้วย อ่านฟรีนะคะ ถึงตอนที่ สิบแปด ค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ซื้อแค่ตอนละ ห้า เหรียญเท่านั้นเอง คุ้มมากๆเลยนะ ส่วนตัวเรานั้นเนี่ยอยากได้เล่มแจกมากๆเลย แต่ว่าไม่ทันนะคะ เพิ่งมาอ่านที่หลังก็เลยแบบอืมหวังว่านักเขียนเนี่ยจะมีเล่มขายเร็วๆนี้นะ เพราะว่าเราเนี่ยอยากได้น้องมาประดับชั้นมากๆเลย มันจะเป็นเลิศนะแก ถ้ามีน้องน่านน้ำกับท่านชายฟ้าครามอยู่บนชั้นหนังสือ แต่ถ้านักเขียนไม่ทำก็ไปสนับสนุนในแมปนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปตามอ่านเรื่องอื่นก่อนนะ